สวัสดีนักเรียนทุกคนอันนี้ขอกลับมาหน่วยที่3นะคะเราข้ามกันไปอันนี้จะเป็นเรื่องของการอ่านคู่มือในการปฏิบัติงานหรือเป็นพวกคู่มือการใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทํางานและอีกอันหนึ่งคือรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเราในชีวิตประจําวันเนาะอ่ะตอนนี้เราอยู่หน้า35นะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่าเออไอเรื่องพวกเนี้ย มันมีประโยชน์ต่อเราอย่างไงบ้างนะคะอะทีนี้มาดูที่ความหมายของมันก่อนเห็นตัวนังสื่อสีแดงแดงไหมถ้าเกิดเห็นอันนี้จะเป็นคําตอบในข้อกาได้เขาบอกว่าการอ่านะจะหมายถึงการรับสารในรูปแบบของตัวอักษรซึ่งเราจะต้องเอามาแปลเป็นความรู้ความเข้าใจของเราซึ่งมันจะต้องผ่านกระบวนการคิดผ่านประสบการณ์แล้วก็ผ่านความเชื่อของเราอ่ะอันนี้คือเป็นความหมายที่ครอบคลุมมากที่สุดของการอ่านนะจ๊ะทีนี้มาดูว่า เราจะได้ประโยชน์อะไรจากการอ่านบ้างอ,าอันแรกมีคําตอบในข้อกาอีกแล้วได้ไปแล้วสข้อผู้อ่านได้รับสาระความรู้ต่างๆซึ่งสาระความรู้ในที่นี้ก็จะเป็นเรื่องของพวกความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอุตสาหการรมเกษตรกรรมหรือเศรษฐกิจอะไรต่างๆที่มันมีความทันต่อเหตุการณ์หรือสารคาดีบทความถือว่า เป็นสิ่งที่ทําให้อ่านแล้วได้สาระความรู้ย้าสารคดีและบทความมีในคําตอบนะจ๊ะอันนี้ได้สมาธิสมองได้คิดเป็นเรื่องปกติอีกอันหนึ่งขอพูดอันนี้ดีกว่าทําให้เรามีอิสระทางความคิดอันนี้จะพูดให้เห็นภาพง่ายๆสมมติเราอ่านนวนิยายเรื่องหนึ่งแล้วนวนิยายเรื่องนั้นน่ะมันถูกเอาไปทําเป็นละครมันถูกเอาไปทําเป็นหนังบางทีสิ่งที่ละครและหนังสื่อออกมาก็ไม่ตรงกับความคิดเรานั่นหมายความว่าเออเราอาจจะมี จินตนาการหรือความคิดที่สร้างสรรค์มากกว่าการที่เราไปนั่งดูนั่นเองอันที่4ี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสร้างความเพลิดเพลินแล้วก็ผ่อนคลายความเครียดอ่ะทีนี้มาดูถึงหลักการอ่านในชีวิตประจําวันในงานอาชีพอันแรกบอกว่าเป็นการอ่านเพื่อจับใจความสําคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราจะต้องอ่านจับใจความสําคัญให้ได้อยู่แล้วเป็นธรรมดานะขอไม่พูดถึงแล้ว มาดูข้อกับข้อ3คุณสามารถเอา2ข้อนี้ไปเป็นคำตอบในข้อกาได้อ่าได้4ข้อแล้วแป๊บเดียวนจะจ๊ะมาดูอันที่2บอกว่าเฮ้ยเราต้องอ่านอย่างละเอียดอย่างละเอียดหมายถึงการอ่านอย่างรอบคอบและมีสติหมายความว่าอ่านทั้งหมดอย่างละเอียดก็คือทุกตัวอักษรอย่างเช่นพวกอ่านหนังสือสอบถ้าอ่านหนังสือสอบก็ได้หมายความว่าในหนังสือเล่มนั้นมี100หน้าแล้วคุณจะต้องอ่านมันทุกตัวอักษร อันนี้ขอเป็นมองในมุมที่คุณสรุปมันมาดีกว่าแล้วถึงจะอ่านทุกตัวอักษรแต่ถ้าเป็นพวกสัญญาซื้อขายสัญญาเช่าซื้อสัญญาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายคุณจะต้องอ่านมันอย่างละเอียดทุกตัวอักษรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ส่วนได้ส่วนเสียของตัวเราเองอาจ๊ะไม่ว่าเป็นการซื้อประกันร,รถยนต์ประกันชีวิตประกันสุขภาพหรือเป็นการ ทำธุรกรรมทางการเงินเออเรื่องพวกนี้ต้องอ่านอย่างละเอียดนะคะเราสามารถเอาคําตอบอน,นี้ไปตอบได้ในข้อกาว่วาการอ่านอย่างละเอียดคือการอ่านอย่างรอบคอบและมีสติอ่ะทีนี้มาดูอันต่อไปการอ่านวิเคราะห์การอ่านวิเคราะห์เราสามารถเอาไปใช้ในการอ่านข่าวต่างๆได้หรือบทความต่างๆได้การอ่านยอย่างวิเคราะห์หมายความว่าเราสามารถแยกองค์ประกอบออกมา2สิ่ง สิ่งแรกคุณแยกข้อเท็จจริงออกมาได้ไหมสิ่งที่2คุณแยกออกเอาข้อเท็จจริงออกมาได้หรือเปล่าข้อเท็จจริงคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสามารถพิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือมันมันพิสูจน์ได้ในตัวมันเองข้คอคิดเห็นมันก็คือข้อคิดเห็นของของคนนําเสนอข่าวของคนเขียนหรือเป็นการรวบรวมความคิดเห็นจากคนอื่นเออคุณต้องแยกของสองอย่างนี้ออกมาให้ได้การอาร่านวิเคราะห์สามารถเอาไปใช้ในการอาร่านข่าวได้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบต่อไปการอ่านตีความออการอ่านตีความเนี่ยจะต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะใช้ประสบการณ์ในตัวเองเข้ามาจับเพราะว่าการอ่านตีความเนี่ยจะต้องเป็นการอ่านที่ใช้ความพยายามในการทำความเข้าใจความหมายของคำ ของสภาพแวดล้อมพวกนั้นในเรื่องเออถึงจะเข้าใจการอ่านตีความหมายถึงการที่เขาไม่ได้บอกเราตรงๆแต่เราสามารถเข้าใจได้ด้วยความรู้และประสบการณ์ของเราอาจจะเป็นพวกการอ่านเรื่องสั้นการอ่านนวนิยายเพลงหรือบทกวีที่มันมีความหมายในยะแอบแฝงนะเดี๋ยวถ้าเรามีเวลาว่างอาจจะเอาเพลงมาให้ฟังแล้วลองตีความนัม่นเอง อีกอันึงเป็นการอ่านคู่มือเกี่ยวกับการปฏิบัติงานหรือว่าเป็นการอ่านคู่มือในการใช้อุปกรณ์ต่างๆอันนี้หมายความว่าเราต้องทําความเข้าใจในเรื่องของวิธีการใช้ขั้นตอนการใช้เพื่อจะเพื่อที่จะทําให้การทํางานของเรามีความผิดพลาดน้อยลงหรือไม่ให้มันเกิดความเสียหายต่อชิ้นงานหรือไม่ให้เกิดอันตรายต่อตัวเราคิดง่ายๆถ้าสมมตุติเรายังไม่เคยใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้เลย ถ้าสมมติเราทาพลาดมันอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้หรือเกิดอันตรายต่อตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอุปกรณ์ที่ไม่เคยใช้ไม่เคยชินเราควรจะอ่านคู่มือมันอย่างละเอียดเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเรานะอีกอันนึงเป็นเรื่องของการอ่านผลิตภัณฑ์การอ่านผลิตภัณฑ์เป็นการแยกรายละเอียดของข้อมูลเพื่อที่จะทําให้เราเลือกใช้ของอุปโภคหรือบริโภคในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือ ให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดอ่ะทีนี้ดูไอ้ตัวกรอบสีเหลืองถ้าเกิดเจอกรอบแบบนี้เราจะได้คำตอบไปอีกหนึ่งข้ออ่ะไม่ว่าจะเป็นการอ่านแบบใดบนโลกใบนี้เราจะต้องตั้งจุดมุ่งหมายทําไมต้องตั้งจุดมุ่งหมายคำตอบก็คือเพื่อที่จะกำหนดวิธีการอ่านเออเราควรอ่านอย่างละเอียดไหมเราควรอ่านแบบตีความหรือเราควรอ่านอย่างคิดวิเคราะห์หรือเราแค่จับใจความสำคัญเฉยๆอ่าประมาณนี้นะตอนนี้เปิดไปหน้า38 ทีนี้จะเป็นเรื่องของการอ่านคู่มือการใช้อุปกรณ์หรือคู่มือการปฏิบัติงานอะไรสักอย่างหนึ่งจุดมุ่งหมายของการอ่านเนี่ยก็เพื่อทําความเข้าใจอย่างละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการใช้หรือการปฏิบัติในอุปกรณ์ต่างๆอันนี้มีคําตอบหนึ่งข้อจุดมุ่งหมายของการอ่านคู่มือในการปฏิบัติงานก็คือเพื่อทําความเข้าใจอ่านอย่างละเอียด เพื่อเข้าใจอะไรเพื่อเข้าใจขั้นตอนเพื่อเข้าใจวิธีใช้อะไรพวกนี้เนาะอ่ะทีนี้มาดูที่ความหมายของคู่มือการปฏิบัติงานมมันคือเอกสารที่อธิบายเกี่ยวกับการปฏิบัติงานไว้อย่างชัดเจนเปรียบเสมือนอารมณ์ประมาณอารมณ์อารมณ์ประมาณเป็นแผนแผนที่บอกเส้นทางในการทํางานมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดในระหว่างนั้นก็เป็นการบอกขั้นตอนรายละเอียดในการ ทำหรือเป็นกระบวนการต่างๆเ,ออเพื่อที่จะทําให้คนทํางานใช้ไว้อ้างอิงอ้างอิงในการทํางานเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะจ๊ะ,ะทีนี้วัตถุประสงค์ตรงนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายไปดูเองคร่าวๆก็ได้วัตถุประสงค์มีอยู่มีอยู่8ข้อเนาะเพื่ออะไรหลักๆเลยคือคือเพื่อสร้างความปลอดภัย ในการทำงานรู้ว่าระบบมันเป็นยังไงหรือเป็นการกำหนดไว้ในมาตรฐานเดียวกันว่าเออคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้มันจะเหมือนกันแล้วคงที่หลักๆอีกอันนึงคืออะไรก่อนอะไรหลังตามสเต็ปของมันไปนะจ๊ะอ่ะทีนี้มาดูที่ประโยชน์ประโยชน์อันแรกมันช่วยลดเวลาของการตอบคําถามอ่ะไม่จำเป็นต้องถามเพราะมีคู่มืออยู่ในมือก็ก็ดูไปตามนั้นได้เลยหรือ เเสริมความมั่นใจลดเวลาลดความผัดแยง้งให้การทํางานอันนั้นเป็นมือชีพมากขึ้นเออหรืออาจจะใช้คู่มือไปอบรมพนักงานใหม่ก็ได้มันมีประโยชน์อะไรหลายๆอย่างนะถ้าสมมุติว่าเออเรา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 ,เราสามารถทำคู่มือการใช้งานของต่างๆที่เกี่ยวกับงานของเราได้มันจะลดภาระตัวเราไปได้มาก อย่างเช่นลดการตอบคาถามเอาสิอะคุณศึกษาจากคู่มือก่อนถ้าศึกษาจากคู่มือไม่เข้าใจคอยมาถามเราอีกทีแบบนี้ก็ดีเหมือนกันอะทีนี้มาดูหลักหลักในการอ่านคู่มือถ้าเกิดอัานไหนไปไวๆแสดงว่ามันไม่มีคําตอบอยู่ในข้อกานะวันนี้จะเน,น้นไปที่ข้อกาอ่ะมาดูหลักของการอ่านเออคิดง่ายๆการอ่านคู่มือเนี่ยคุณต้องอ่านอย่างละเอียดอ่านทุกส่วน อ่านอย่างละเอียดเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดหรือถ้าสมมุติโอ้โหมันเป็นการใช้คู่มือที่ยาวเหลือเกินคุณอาจจะเปนทึกเป็นขั้นตอนเป็นช็อตสั้นๆให้คุณเข้าใจในตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะอ่ะทีนี้ในหน้า40กับ41มันจะมีตัวอย่างเกี่ยวกับข้อแนะนําการใช้งานอันนี้เป็นเกี่ยวกับเ,เครื่องปรับอ,อากาศหรือการบํารุงรักษาไอเครื่อง อะไรสักอย่างหนึ่งเออเ,เอเอ,เ,อเนาะเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งก็เป็นการบำรุงรักษาเหมือนกันระหว่างฤดูการใน,ใ,นในการใช้เครื่องปรับอากาศคุณต้องดูแลมันยังไงอันนี้ขอข้ามไปเลยนะอะทีนี้มาดูที่รายละเอียดของผลิตภัณฑ์เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยคือสิ่งที่ทําขึ้นเพื่อเสนอต่อตลาดมันจะมีความเกี่ยวข้องกับตลาดอยู่3ส่วนคือผู้ผลิตผู้จัดจาหน่ายแล้วก็ ผู้บริโภคเริ่มจากผู้ผลิตผลิตอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเรียกว่าผลิตภัณฑ์ซึ่งผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่ทำไ,ไมมีความน่าสนใจมีความต้องการของผู้บริโภคและส่งไปยังผู้จัดจําหน่ายอ่ะทีนี้มาถึงคิวของผู้จัดจําหน่ายก็จะต้องจัดจําหน่ายโดยการทําการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์ทําให้คนบริโภคเลือกซื้อมันจึงลงมาถึงผู้บริโภคก็คือเรา ถ้าเราถ้าเราไม่ได้เป็นผู้ผลิตนะมองในอีกมุมคือเราเป็นผู้บริปโภคอะทีนี้ในหนังสือจะแบ่งผลิตภัณฑ์ออกเป็นสองประเภทผลิตภัณฑ์เพื่อบริปโภคก็คือของใช้ในชีวิตประจำวันสบ,บู่ยาสีฟันน้ำยาล้างจานเสื้อผ้ากระเป๋าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทั่วไปรวมไปถึงประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นสินค้าบริปโภคเอออีกอันหนึ่งสินค้าที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอะอันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้หรือเกี่ยวข้อง กับการผลิตในเชิงพาณิชในเชิงอุตสาหกรรมไม่ใช่ผู้บริโภคโดยโตรงซึ่งการอ่านวันนี้มันจะเกี่ยวกับรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบริโภคเพราะว่ามันเกี่ยวข้องในชีวิตประจําวันของเรามากที่สุดหรือเป็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่มันอยู่บนฉลากสินค้าหรือบนผลิตภัณฑ์ภาชนะบรรจุหิบหอ่อซึ่งในการที่จะต้องดูมันเขาบอกว่าให้เราดูไปสิ่งที่ เขาระบุไว้ตามประกาศของคณะกรรมการที่ว่าเรื่องด้วยของฉลากเรื่องลักษณะของฉลากสินค้าที่มันควบคุมฉลากพวกนั้นอยู่เขาก็บอกเออเนี่ยมันมีนะในข้อ2ในข้อ2ที่เขากําหนดไว้ในปี2551เขาดูอะไรบ้างดูประเภทดูชื่อเครื่อหมายการค้าอันนี้ก็ไปดูเองได้เนาะหรือสถานที่ตั้งของผู้ผลิตของผู้ขายสแสดงขนาด หรือเปล่าขนาดมันเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ปริมาตรเท่าไหร่หรือน้ําหนักสินค้าเนี่ยมันมีเท่าไหร่คุณต้องแสดงวิธีใช้ด้วยแล้วก็ข้อแนะนําในการใช้การห้ามใช้หรือว่าคําเตือนคําเตือนถ้ามีก็ใส่มาถ้าไม่มีก็เขาก็ไม่ใส่เออวันเดือนปีที่ผลิตหรือราคาระบุมาหรือเปล่าหมายความว่าเวลาเราจะเลือกซื้อสินค้าเนี่ยให้เราดู10องค์ประกอบอันนี้ว่าเขามีหรือเปล่าถ้ามันเป็นสินค้า สินค้าที่มีฉลากอะเน,นาะพวกขนมพวกนกน้นนี่นั่นเออมันมีมันมีไอ้สิบข้อน,นี้หรือเปล่าแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อแกงตามตลาดนัดเอออันเนี้ยมันไม่มีอยู่แล้วเขาไม่ได้เอามาแปะอยู่แล้วถ้าเกิดซื้อพวกนั้นเราก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตว่าสะอาดไหมน่ารับประทานไหมเออเป็นแนวนั้นแต่ถ้าเป็นแนวพวกเขามีฉลากพวกเนี้ยเราก็ต้องดูว่าเออมันมันมันมีไหม หรือถ้ามันมีไม่ครบเอ๊ะมันมันน่าเชื่อถือหรือเปล่าทํานองนี้เนาะอะทีนี้เห็นได้ตัวสีเหลืองไหมไอสัญ,ญลักษณ์ต่างๆอันนี้คือเครื่องหมายที่รับรองมาตรฐานสินค้าที่มันเป็นที่ยอมรับในประเทศของเราเดี๋ยวเรามาดูทีละอันว่ามันมีลักษณะเป็นยังไงบ้างแต่ทีนี้จะบอกว่าเอ่อเครื่องหมายที่รับรองมาตรฐานพวกเนี้ยทำมาเพื่อ สร้างความน่าเชื่อถือและทําให้ผู้บริโภคมั่นใจในการใช้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์อันนี้คือคําตอบอีกหนึ่งข้อในข้อกานะจ๊ะการที่มีเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าพวกนี้ทําให้ผู้บริโภคมีความมั่นใจในการใช้สินค้าและบริการที่มันมีมาตรฐานพวกนี้แปะอยู่อ่ะทีนี้มาดูเครื่องหมายอันแรกนี่อันนี้จะตวงสือเยอะหน่อยหนูก็หนูก็ไปดูเอาเองแล้วกันเดี๋ยวจะพูดคร่าว เออถ้าเกิดมีการรับรองอันนี้หมายความว่าเออมันมีความปลอดภัยนะมันเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือเรียกสั้นๆว่ามอกหมายความว่าเขาจะรับรองมาตรฐานตามที่กําหนดมีความปลอดภัยสําหรับการอุปโภคบริโภคหรือมีคุณภาพตามการใช้งานของประเภทผลิตภัณฑ์นั้นๆซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดอยากจะรู้ลึกมากกว่านี้ว่ามอ,อกกอมันมีรายละเอียดยังไงถึงจะได้มันมาเราสามารถเสิร์ชข้อมูลไปได้อันนี้ขอพูดคร่าวๆก็แล้วกันเนาะอ่ะทีนี้อันต่อไปอันต่อไปคือ GMPGMP เป็นเครื่องหมายสากลที่เป็นเกี่ยวกับรับรองกระบวนการผลิตที่มีความสะอาดปลอดภัยมีคุณภาพเน้นไปที่การขาจัดความเสี่ยงที่ส่งผลเสียต่อผู้บริโภคหมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเจอ ไอ,อ้สัญ,ญลักษณ์อันเนี้ยแปะอยู่หมายความว่าเขารับรองกระบวนการผลิตที่มีความสะอาดปลอดภัยต่อเราแน่นอนอีกอันหนึ่งเครื่องหมายอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เคยเห็นหน้ามันเนาะ HACCP เป็นเครื่องหมายรับรองมาตรฐาน HACCP หมายความว่าเป็นการรับประกรันว่าการควบคุมกระบวนการผลิตมันปลอดภัยนะไม่มีสิ่งหรือสารเจือปนที่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคเออถ้าเกิดเจออันนี้ นั่นปลอดภัยละหนึ่งอีกอันหนึ่งเครื่องหมายมาตรฐาน Q จะบอกว่าก่อนที่จะได้รับเครื่องหมายมาตรฐาน Q ิคุณจะต้องได้รับ gmp กับ h a c c p อันนี้มาก่อนหมายความว่าเป็นเครื่องหมายที่เป็นการรับรองจากสำนักมาตรฐานสินค้าเกี่ยวกับเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือพวกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองอก็จะอยู่ในกลุ่มของ อาหารปลอดสารพิษก็พวกผักหรืออะไรพวกนี้เนาะแต่หมายความว่าก่อนที่จะได้อันนี้คุณต้องได้2อันนี้มาก่อนอ่าอันนี้อาจจะไม่ค่อยเคยเห็นแต่อีกอันหนึ่งอ่าอันนี้อยอยมาดูที่อันนี้แล้วกันอยอยแปลว่าอรย,ย่อยไม่ใช่เป็นเครื่องหมายอาหารและยาเรียกสั้นๆว่าอยอยอันนี้จะเป็นเครื่องหมายที่ออกมาจากสํานักคณะกรรมการอาหารและยาที่เป็นสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในพวกอาหารต่างๆหรือพวกเวสสำอางเครื่องสําอางอาหารเสริมอะไรพวกนี้พวกครีมเออทีนี้อาจารย์ก็เลยหาข้อมูลมาให้ว่าไอตัวที่มันเป็นเลขเยอะๆมันหมายถึงอะไรอันนี้ก็ไปดูเอาเองก็ได้อีกอันหนึ่ง iso iso อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องหมายมาตรฐานเกี่ยวกับระบบบริหารหรือการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตที่ทำามที่เขาจัดข้อตัวแยง้ง ทางการค้าระหว่างประเทศโอ้โ oh, หอันนี้ดูจะเป็นเรื่องใหญ่ iso ถ้าจะเจออาจจะเจอพวกในระบบโรงงานหรือเคยเจอในอาหารเสริมด้วยรับรอง iso เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่าไปอันนี้อาจารย์ก็ไม่มีความรู้มากพอเกี่ยวกับเกี่ยวกับทิกจะมาอธิบายให้มันลึกลงไปได้เพียงแต่จะบอกว่าอ๋อถ้าเกิดคุณเจอเครื่องหมายพวกนี้ในผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ให้คุณตัดสินใจเลือกซื้อของได้อย่าง รู้สึกว่ามันปลอดภัยกับตัวเองมากขึ้นนะเนาะอ่ะอีกอันหนึ่งเป็นเครื่องหมายฮาลานอันเนี้ยจะเจอในขนมของกินของใช้แต่ถ้าเจออาจารย์เคยสังเกตมันมจเจอที่ขนมเยอะอะหรือเป็นคนชอบกินขนมก็ไม่รู้เนาะหรือเจอในขนมอันนี้เป็นมาตรฐานฮารานหมายความว่ามันเป็นเครื่องหมายที่ได้ รับรองจากสานักคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยหมายความว่าถ้ามีเครื่องหมายอันนี้คนที่นับถือศาสนาอิสลามกินได้ใช้ได้เออประมาณนี้ทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าเวลาเราจะกินเราจะใช้อะไรเราควรดูฉลากสินค้าเราควรดูตาสัญ,ญลักษณ์พวกนี้เพื่อให้เรารู้สึกว่าเออเราปลอดภัยที่จะกินมันนะอีกอันหนึ่งฉลากเขียว อันนี้มันน่าจะอยู่ในพวกผลิตหมายหมายความว่าผลิตภัณฑ์อันนั้นน่ะก่อนที่จะมาถึงมือเรามันถูกมันมีการควบคุมเกี่ยวกับการปล่อยสารเคมีหรือสารพิษสู่สิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสมมันอาจจะเหมือนเหมือนอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมมันจะต้องถูกควบคุมว่าเออมันจะปล่อยสารพิษออกไปใน สภาพบรรยากาศไปได้เท่าไหร่แต่ถ้ามีเครื่องหมายฉลากเขียวหมายความว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนั้นน่ะมันถูกควบคุมในเรื่องของการปล่อยสารพิษไม่ให้เป็นมลพิษต่อต่อสิ่งแวดล้อมจนมากเกินไปนะอ่ะอีกอันหนึ่งอันนี้มันจะอยู่ที่ขวดน้าํามันเป็นลูกศรน3อันหมุนหมุนวนกันอันเนี้ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะมันเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าไอ้ขวดอันเนี้ยมันถูก รีไซเคิลมาแล้วซึ่งการรีไซเคิลบางทีมันไม่ใช่บางทีสิการรีไซเคิลมันจะถูกจํากัดจํานวนครั้งบางทีมันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขารีไซเคิลมาก็ได้เราไม่เราเราไม่ควรเอามาเพราะว่าวัสดุพวกนี้ถ้าใช้ซ้ําบ่อยๆมันจะเกิดมลพิษต่อตัวเราต่อสิ่งแวดล้อมอะไรก็ว่ากันไปมันจะอยู่ตามขวดน้ําขวดน้ําต่างๆว่างั้นเถอะอ่ะทีนี้ไปเจออันนี้มา บางทีเราอาจจะงงอันไหนมันวันผลิตอันไหนมันวันหมดอายุวะเออไม่ต้องจําเป็นภาษาอังกฤษยาวๆก็ได้ถ้าเราจะดูวันที่ผลิตเราก็ดูไปเลย MFG กับ MFD อันนี้คือวันที่ผลิตอ่าวันที่ผลิตไปเท่าไหร่เออวันที่ผลิตก็ผลิตไปทีนี้ต้องควรดูวันหมดอายุ EXP กับ EXD ความหมายของวันหมดอายุหมายความว่าหลังจาก วันที่ระบุไว้เนี่ยหลังจากวันที่ระบุไว้เนี่ยอาหารอันนั้นไม่สามารถกินได้แล้วมันอาจจะบูดมันอาจจะเสียรสชาติกินไปแล้วมันอาจจะส่งผลเสียต่อตัวเราถ้าวันหมดอายุนะคำว่ามันวันหมดอายุทิ้งเลยไม่ต้องกินแต่แบบนี้อันหนึ่ง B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  E ควรบริโภคก่อนอ่ามาดูความหมายของคําว่าควรบริโภคก่อนว่ามันมีความหมายยังไงหมายความว่า อาหารมันยังมีรสชาติดีนะมีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนตามที่ระบุไว้บนฉลาก B BE, B E B B เออถ้าจนถึงวันนั้นจนถึงวันวันที่เขาระบุไว้แต่ถ้าหลังจากวันที่ระบุไว้อ่าหลังจาก B B หรือ B B E หมายความว่าอาหารนั้นนั้นกินยังกินได้แต่รสชาติคุณภาพ มันอาจจะลดลงซึ่งการกําหนดวันที่เป็น bb หรือ bbe ไอ้ควรบริโภคก่อนวันที่เนี่ยมันเป็นการกําหนดวันล่วงหน้าเอาไว้ในระยะหนึ่งก่อนที่อาหารจะหมดอายุเออถ้าเห็น bb bbe เฮ้ยยังกินได้อยู่ยังไม่หมดอายุแต่ว่ารสชาติอาจจะเปลี่ยนหรือรสชาติไม่เปลี่ยนแต่คุณภาพมันลดลงแต่ถ้าเป็นวันหมดอายุเฮ้ยไปควยกินไม่ไม่ควรกินแล้วนะจ๊ะอะทีนี้ในหนังสือหน้า45เขามีตัวอย่าง เขามีตัวอย่างเกี่ยวกับจุดต่างๆที่มันขึ้นอยู่ในหน้าสินค้าผลิตภัณฑ์หรือเป็นพวกฉลากหนูก็ไปดูเอาว่าตำแหน่งอะไรมันอยู่ยังไงมั่งเนาะอ่ะทีนี้เปิดไปหน้า48 48อ๋อ48 49าคำตอบมีอยู่ในเนื้อหา ทั้งหมดเลยอาจารย์ดูแล้วอันนี้หนูก็ไปหาคำตอบเอาก็ได้เนาะนะจ๊ะส่วนข้อกา49กับ50อันนั้นมีอาจารย์มีคำตอบไว้ให้ไว้ในคลิปอันเนี้ยหนูต้องย้อนดูเอาทีละจุดทีละจุดเลยนะเออการที่ ใครสักคนหนึ่งจะมีทักษะการเลือกผลิตภัณฑ์มากที่สุดมีอีกข้อหนึ่งเ,เราควรเลือกสินค้าที่มันมีฉลากอะไรบางอย่างอาจจะเป็นออยอนุนนีนันเออก็น่าจะเป็นทักษะที่ดีหน้า51ไม่ต้องทำไปทำหน้า53 3หน้า53หมายถึงให้หนูสรุปวิธีการใช้งานวิธีการส่งแฟก ยูดูโบราณหน่อยเนาะลองไปสรุปวิธีการทํางานของการส่งแฟกว่าเขามีวิธีการทํางานยังไงหรืออีกอันนึงประโยชน์ที่เราได้จากการอ่านก็คือแหละเราก็ได้ความรู้เรื่องวิธีการส่งแฟกเอ,อ่อขั้นตอนการส่งแฟกที่ถูกต้องและรวดเร็วอะไรประมาณนี้อีกอันนึงหน้านะ54ให้เราบอกอรายละเอียดของผลิตภัณฑ์พน เครื่องหมายฮาลานวันหมดอายุน้ำหนักสุทธิส่วนประกอบข้อมูลทางโภจนาการเครื่องหมายอ,อยอ,อะไรพวกนี้เห็นปะอันนี้ตัวอย่างเราจะอยู่ตัวอย่างในหน้า5 4จะอยู่ในหน้า45เออมันจะอยู่ในหน้า45นะจ๊ะอะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เออจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาก็ทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบเข้ามาเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปเช็คชื่อในสัปดาห์นี้เออในงานของคุณนะจ๊ะ